เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Nation Midnight นะคะ ยังอยู่กับ สาม สาวสวยเจ้าของมงกุฎค่ะ เวที Miss Tiffany World สองพันสิบ ขออภัย เวที Miss Tiffany Universe สองพันสิบสี่ นะ ที่อยู่กับพวกเรา สาม ท่านนี้ค่ะ ทั้งน้องเนย น้องมิก แล้วก็น้องอาร์มนะคะ บอกแล้วว่าเวทีนี้เนี่ยไม่ได้มีแต่ความสวยเท่านั้น แต่ยังต้องมีความสามารถด้วย อย่างน้องเนยเองเรียนด้านแฟชั่นดีไซน์มา
ค่ะ
อยากให้โชว์ผลงานหน่อยที่เคยออกแบบชุด
ก็คือเคยแบบว่าอาจารย์เขาจะเน้นเรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็การสร้าง
ค่ะ
pattern เพราะว่า โรงเรียนที่พระนครใต้อะเป็นโรงเรียนสตรีเก่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์เขาก็จะแบบว่าเน้นการสร้าง pattern การตัดเย็บที่เนียบอะค่ะอะไรประมาณนี้วันนี้แล้วก็มีรูปมาโชว์ให้ดูนะคะอาจจะแบบว่ามองให้เห็นกันทั่วถึงนะคะอัน
อ่า
อ่ะเดี๋ยวให้กล้องซูม
นี้ก็เป็น
อันนี้ที่ออกแบบแล้วใช่ไหมคะเป็นชุดอะไรเอ่ย
อันนี้ก็เป็นชุดเดรส เป็นชุดเดรสสั้นค่ะ
ค่ะ
คือว่าเนี่ยนะคะ อาจารย์อ่ะให้เรียนจับเดฟจับเดฟบนหุ่นค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็จะมีการสร้างสร้างสร้างแบบจากผ้าดิบใช่
แพทเทิร์น
ค่ะ
การรองตัวจากผ้าดิบก่อนก่อนที่จะตัดออกมาเป็นตัวจริงค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
สวยงามเนาะ
ค่อยๆค่อยๆต่อไป
อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมไทย อาจารย์เขาก็จะแบบว่าเป็นชุดราตรีผ้าไหม
เอ๊ะสนใจคนที่ยืนข้างๆอะค่ะอันนี้ชุดนักศึกษาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยน่ารัก
ใช
คือใส่ชุดแรก่ก็สวยอะ
มาก อื
ค่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นชุดราตรีผ้าไหมไทยแบบว่าเป็นการอนุรักษ์ความเป็นไทยค่ะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่านอกจากออกแบบแล้วน้องเนยก็ยังตัดเย็บมีฝีมือทางด้านนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ก็คือที่มหาลัยอะค่ะ ไม่ได้เน้นเรื่องการออกแบบเท่าไหร่
ค่ะ
แต่เน้นเรื่องการตัดเย็บการสร้าง pattern อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
คือออกแบบแล้วตัด
ใช้งานได้จริงด้วย
ใช่
ตัดเองได้เลยทำเองได้เลยน่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ที่บ้านมีกี่ชุดแล้วคะที่ตัดเอง
ก็คือมีหลายชุดก็คือเป็นชุดค็อกเทลก็มีไว้ตัดใส่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ตายแล้ว
ค่ะ
อืม
อืมช่างตกงานกันแน่เลย
มากันต่อที่น้องมิกบ้างค่ะ ความสามารถพิเศษเพราะว่าเรียนด้านรำไทยเนาะ
ค่ะ
เริ่มสนใจรู้สึกว่าตัวเองชอบการรำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงตัดสินใจเรียนคณะนี้
ก็ตั้งแต่จำความได้เลยค่ะ คือว่าเวลามิกไปไหว้พระที่วัดที่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีรำแก้บนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะร้องดูบอกว่าไม่อยากกลับบ้าน
อืม
คุณแม่ก็จะพากลับคุณแม่ก็เลยให้ฟังว่าลิเกชายาค่ะมาแสดง
ค่ะ
แล้วหนูก็จะไปอยู่กับเขาเลยคือหนูไม่ยอมกลับบ้าน
คือใครจะไปดูอะไรก็ไปดูค่ะฉันจะขอดูลิเก
ใช
<laughs> นี่ไม่ได้ติดใจพระเอกหรือคนอื่นใช่ไหมอยากดูการรำของเขาใช่ไหมคะ
่ ใช่ชอบชุดชอบอะไรไปหมดเลยอะค่ะ
แหม
อ
อ๋อืเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เนาะ
ม แล้วต้องพาไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปที่
ค่ะ
น้องเขาเนี่ยได้มีโอกาสรำนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงนั้น
สุวรรณหงษ์ลูก ใจเย็นๆลูกค่อยๆคุยกันลูก
มาเคล้าเค ช่างทำเหยียดยุก
โอ๊ยอย่าจับลูกอย่าอย่าอย่านั่นผู้ชายลูก
ยิก
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ย
จุกจิกจริง
ท่านยาย
ดูเอาเธอเธอทรงฤทธิ์
พระบิดาไม่ใช่นะพะยะค่ะ
ว่ายังไงพ่อพราหมณ์
พระ
ผู้หญิงพะยะค่ะ
ผู้ชายลูก
ผู้ชายลูกไม่ใช่ผู้หญิงนะลูกนะ
ดูตรงไหนก็ผู้ชายลูก
ดิฉัน
ผู้หญิงพะยะค่ะ
ผู้ชายลูก
นั้นเป็นหญิง
อย่าลูก
ใจเย็นๆลูก
มาเล
โอ๊ยโอ๊ย
อผ้า
เอ๊ะพระองค์
ห่มหยุด
ท่านยายห้ามลูกหน่อยสิ
ชุดจริง เห็นยิ่งยิ่งไล่ ไขว่คว้า
เอ๊ะพระองค์
พระบิดาผู้หญิงพะยะค่ะ
ท่านใหญ่ท่านใหญ่
พระองค์จะทำอะไร
พาพ่อพราหมณ์ไปดูนู่นดูนี่ก่อน
จะเป็นผู้หญิงใช่ไหม
พ่อพราหมณ์ลูกโอ๊ยใจเย็น
ไม่ใช่
สุวรรณหงษ์ลูกใจเย็นๆลูก
นะลูกนะ พ่อพราหมณ์ลูกโอ๊ย
ตอนนี้เนี่ยก่อนมาประกวดเนี่ยมีงานแสดงเยอะไหมเพราะเรียนสาขานาฏศิลป์
ค่ะ
มีค่ะมีมีการแสดงมาเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็จะมีเดินทางไปต่างประเทศตามเสด็จสมเด็จพระเทพบ้างที่แบบว่าไปเผย้แพร่วัฒนธรรมอะค่ะแล้วก็ทุก
โอ
อืม
ปีก็จะมีการแสดงโขนในพระราชอุปถัมภ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะทุกปีคือโขนสมเด็จอะไรน้องมิกก็จะได้ร่วมแสดงด้วย
อืม
ไม่ได้อยู่แต่เมืองไทยแล้วนะพี่นัน
ไปเมืองนอก
ใช่ค่ะ
ค่ะต้อง go inter นะคะแล้วมีการแสดงชุดไหนที่เรารู้สึกประทับใจหรือได้รำต่อหน้าใครแล้วรู้สึกภูมิใจมากๆไหมคะ
ก็มีมีค่ะมีงานพระราชทานเพลิงพระศพนะคะเอ่อเจ้าฟ้าเพชรรัตน์สิริโสภาพัณณวดีอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
คืออันนั้นน้องมิกจะแสดงเป็นนางรจนาเป็นนางเอกก็คือจะมีมหรสพตั้งแต่หกโมงเย็นไปถึง
ค่ะ
ค่ะ
หกโมงเช้าคือแสดงไม่หยุดเลย
อื
ใช่ก็ได้รับคัดเลือกเป็นนางรจนาค่ะ
ม
โอ้ย
อืมแต่
ทั้งสวยทั้งความสามารถดีแต่ละคน
แล้วก็อ่อนช้อยอ่อนหวานด้วย
ค่ะ
แหมน้องอาร์มของเราล่ะทีนี้จะให้นั่งเฉยๆไม่ได้นะเราต้องดูของจริงไหม
ไม่ได้ค่ะต้องเท้าไฟค่ะ
เขาไฟเขาไฟแลบเลย
<laughs> ก็คือว่า
ให้พูดถึงหน่อยอืม
มาเริ่มชอบเต้นได้ยังไงอ่ะ
จริงๆการเต้นเนี่ยมันเป็นอาชีพที่อาร์มหาเลี้ยงครอบครัวตัวเองก็
ค่ะ
อ๋อเป็นอาชีพหลักเลยเหรอ
คือตั้งแต่ เด็กๆเลยใช่ตั้งตั้งแต่เด็กๆอาร์มเต้นตั้งแต่อายุสิบห้าก็คือ
อืม
โอ้ค่ะ
เต้นลูกทุ่งอะค่ะพี่เต้นงานหนึ่ง
ที่สะบัดทั้งตัวเลยใช่ไหมคะ
งานหนึ่งแบบเป็นสิบสิบเพลงแต่ได้สามร้อยอย่างเงี้ยแต่คือตอนเด็กๆเราก็ทำเพื่อเราจะได้ไม่เป็นภาระของพ่อแม่นะคะแล้วก็เราก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆก็
โอ้ อ๋อ
ค่ะ
ไปประกวดเต้นบ้างจนเราได้มีโอกาสได้แบบไปอยู่ในวงการแดนเซอร์ใน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
งานอีเวนต์ใหญ่ๆต่างๆก็
เวทีใหญ่
อ่า
ซึ่งอาร์มบอกเลยว่าอาร์มไม่ได้เรียนเต้นแต่ว่าอาร์มใช้ครูพักรักจำใช่
ครูพักรักจำ
ๆอ๋อนี่ขนาดไปเรียนจากไหนเนาะอืม
ก็คือ ใช่ค่ะก็
ค่ะ
พัฒนาการ
มันเป็นทำให้เป็นอาชีพเลี้ยงตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวได้ด้วย
อ่าค่ะแหมพูดแล้วเราไม่เห็นภาพแล้วนะกุ๊กกิ๊บ
อืม ต้องไปเห็นของจริงกันค่ะ
โชว์ให้สักนิดนึงให้ชาว Nation Midnight
ได้
ดูหน่อย
ได้
ค่ะ
แล้วกันนะคะว่าสเต็ปเราจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องอาร์มจะโชว์โชว์สเต็ปยังไงบ้างค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
โอ้ยสุดยอด้มากๆอยากเต้นตามอ่ะ
โอ ต้องบอกว่าแข็งแรงและทรงพลังแล้วก็โอ้โหดูแล้วเพลินมากเลย
นี่ไง
ถามหน่อยว่าดูแลตัวเองยังไงคะถึงได้ดูแข็งแรงต้องออกกำลังกายมากแน่ๆเลย
สำหรับอาร์มเนี่ยอาร์มคนกินเก่งมาก
เออ อุดนี่นะกินเก่งโอ้ยตรงไหนหมดคะ
ใช่ก็คือชอบกินค่ะแต่ว่าด้วยเราเป็นแดนเซอร์เนี่ย
อ่าฮะ
อืม
เราก็จะได้เต้นออกกำลังกายอยู่แล้วอาร์มคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกๆคนเลย
อืม ค่ะ อืมฝากบอกน้องเนยด้วยนะออกกำลังกายเยอะๆ <laughs> นี่เรารู้มาว่าพวกสาวประเภทสองเนี่ยต้อง take ยา take ฮอร์โมนใช่ไหมคะ
ค่ะ
take ฮอร์โมนนะคะไม่ได้ take ยา take ฮอร์โมนเพื่อจะทำให้ร่างกายเป็นอย่างนี้จริงๆตั้งแต่วัยรุ่นเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ก็คือน้องเนยเพิ่งจะมา อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะก็ไม่รู้อะไรแต่ว่ามาเรียนที่เพจเพื่อนๆเขาก็แนะนำว่าเป็นสาวประเภทสองก็ต้องกินฮอร์โมนนะ
ค่ะ อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลยเริ่มกินตอนอยู่ม ห้าค่ะ
อ๋อค่ะน้องมิกล่ะคะ
น้องมิกก็ที่โรงเรียนคือทานไม่ได้นะคะเพราะว่าเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมจะต้องแบบใส่เสื้อแบบบางๆเรียนแล้วก็ครูเขาก็จะมองว่ามันไม่เหมาะสม
อ๋อ ค่ะ อื
ที่เราจะแบบว่ามีฐานหน้าอกอะไรเงี้ยก็ครูก็จะห้ามทานมิกมาทานจริงๆคือตอนประมาณมมห้ามหกอะค่ะ
ม ค่ะอืมแล้วอย่างอื่นต้องทำอะไรควบคู่ไปด้วยไหมคะ
คือถึงจะเริ่มทาน ก็มีทานเอ่อพวกวิตามินบำรุงเพราะว่าพวกเราก็พักผ่อนน้อยกันแล้วช่วงนี้คือน้อยมากคือต้องอัดอัดวิตามินมาก
อ๋อ <laughs> แต่ยังดูงดงามตาอยู่เลย
เมื่อกี้แอบคุยกันหลังไมค์นะคะบอกแต่ละคนเนี่ยนอนวันวันหนึ่งเนี่ยบอกสี่ห้าชั่วโมงกันเองเพราะว่าตอนนี้
เออ
ค่ะ
เออ
คิวคิวแน่นเอียดมากมีรอคิวเราสัมภาษณ์กันตลอดเลยนะคะมาถามเรื่องเบาๆเรื่องสบายสบายกันบ้างค่ะสวยขนาดนี้ต้องถามถึงหัวใจ
ค่ะ อืมค่ะ อ้า
โอ้ยอยากรู้อ่ะเขิน
เอาถามเมื่อกี้เลยเหรอ
ถามเลยมามาที่น้องน้องมิกก่อนละกัน
เอาถามเลย
น้องมิกไม่มีค่ะ
อ่า
เออสวยปะล่ะเลือกได้เอ้อ
โอ อื แล้วน้องเนยล่ะคะ
ก็มีคนรู้ใจแล้ว
มีคนรู้ใจ
ค่ะ
ดูดูกันอยู่
ใช่ประมาณนั้นใช่ค่ะ
ดูใจกันนิดนึงแต่คนนี้เปิดเผยหรือเปล่าคะน้องอาร์มค่ะ
ของอาร์มมีคนจริงจังแล้วค่ะมีแฟนแล้
นี่
ว
เราก็ต้องกล้าเปิดไปเลยนะคะแล้วใครนะคะที่เป็นคนพูดว่าสวยให้ตายก็ชายอยู่ดี
ใช่
มีค่ะ
ทำไมล่ะคะคำนี้มันยังไงเรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรหรือเปล่า
มันก็ไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจอะไรมากนะคะแต่มีคิดว่าความจริงอะมันก็คือความจริงอะค่ะคือยังไงแล้วก็คือผู้ชายสวยให้ตายก็คือผู้ชายอยู่ดีอะค่ะ
ค่ะ อืมแต่เราก็ยังอยากสวยอยู่
อยากสวยค่ะเพราะว่าถ้าเราสมัยนี้มันต้องใช้ความสวยแล้วค่ะอันดับแรกที่ต้องมองก็คือความสวยอะค่ะ
อยากให้เป็น อืม
อืมจริงๆมันฟังแล้วลักษณะของว่าไม่ได้สวยเพื่อคนอื่นนะ
ค่ะ
ทั้งสามคนเลย
ค่ะสมมติตัวเอง
สวยเพื่อตัว
สวยเพื่อ
ใช
เอง
ฉันสวยอะฉันมีความสุข
่
เออ
จริงหรือเปล่า
ใช่
จริง
มันมันมันเหมือนสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง
<laughs> สร้างความมั่นใจกับตัวเองถูกต้อง
เออนี่ไงทำให้ชะนีไทยอย่างเราไร้จุดยืนไร้ที่ยืนกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าที่ฟังที่บอกว่าให้ทำทำไมฟังแล้วฟังแล้วเพื่อตัวเองนะคะบางคนบอกว่าสวยเดี๋ยวผู้ชายจะรักจะหลงสวยเพื่อนู่นเพื่อนี่แต่ต้องฟังแล้วให้เราเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน
ใช่ค่ะถ้าเราไม่รักตัวเองเนี่ยก็จะไม่มีใครมารักเราค่ะ
อืม
อืม
เคยคิดไหมคะว่าเราเนี่ยก็เป็นเพศที่เทียมนะเอาพูดตามตรงอย่าง
ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
นี้นะคะ
่
ค่ะ
แล้วเราจะได้ความรักที่จริงไหมหรือว่าเรามีแต่ความรักที่เทียมเทียมมา อย่างน้องเนยเป็นไงบ้างมีประสบการณ์ไหม
ค่ะ เวลาก็ต้องเป็นพิสูจน์ถูกไหมคะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเขาจะรักเราจริงหรือว่าจะรักเราเทียมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
ค่ะก็ต้องดูแลกันแบบว่ายามเจ็บป่วยอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะอืมแล้วน้องมิกเจอคนอย่างนั้นหรือยัง
ก็ยังไม่เจอค่ะคือว่ามิกไม่รู้ว่าชีวิตของสาวประเภทสองอาจจะได้เจอผู้ชายที่แบบสมบูรณ์แบบมารักเราในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงหรือเปล่านะคะคือนั่นมันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่ามิกคิดว่ามันก็ต้องมีบ้างละค่ะชายไทยสัก
อืม ค่ะ อืม
ร้อยคนอาจไม่รู้จะถึงหรือเปล่าที่แบบว่ายอมที่จะแบบว่าพาเราไปหาครอบครัวยอมที่จะแต่งงานกับเราแล้วก็รักเราที่เราเราเป็นเราอะค่ะ
<laughs> อืม
ค่ะ
ค่ะน้องอาร์มี่มีแล้วแสดงว่าชัวร์มาก
อ่า ใช่สำหรับอาร์มอาร์มก็เป็นมุมมองสำหรับคนที่บอกว่ารักแท้ไม่มีในสาวประเภทสองอาร์มคิดว่าไม่ว่าจะเป็นรักกันเลิกกันนะคะอาร์มว่าตอนรักเนี่ยก็ต้องรักอยู่ดี
อ๋อ
อืม
ก็คือรักแท้เนี่ยมันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ตลอดชีวิตหรือว่าจะอะไรก็ได้ก็ตามชีวิตมันไม่แน่นอนอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า
อาร์มคิดว่า ถ้าเราเจอคนดีๆคนที่ใช่อย่างเงี้ยเรารักษามันไว้ให้ดีก็จะดีที่สุด
อืมแล้วเราสเปคเป็นยังไงอ่ะ
ก็ชอบผู้ชายว่ารักษาดูแลสุขภาพตัวเอง
มีมีกรอบไหม
ค่ะ
หุ่นล่ำๆนิด
อ๋อ
เอ
นึง
แต่
อ
ตากล้องนี่มีไหมมองตัวเองเลย
แบบว่า ดูแลเราได้แบบว่าปกป้องเราได้อะไรประมาณนั้นค่ะ
อ๋อดูแข็งแรงหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
แถวนี้มีไหมดูซิดูแถวสยามนี่มีมั้งไหม
มีไหมคะ คราวนี้ดูแลตัวเองอยู่นะคะ อะไรอย่างน้องมิกล่ะคะ
น้องมิกก็ชอบคนที่เขารับเราได้ดีกว่าค่ะคือว่าเรื่องหน้าตาคือมัน มันไม่ได้สำคัญถ้าแบบที่ว่าเขารับเราได้แล้วครอบครัวก็รับเราได้อะค่ะ
อืมเหมือนเราต้องมีความอดทนหลายอย่างเนาะนอกจาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มากค่ะ
ตัวเองที่มาถึงขนาดนี้แล้วแล้วความรู้สึกด้วย
ใช่คือมันเหมือนแบบ มีหลายด่านมากกว่าเราจะผ่านได้กว่าจะผ่านชนะใจผู้ชาย
ค่ะ
อ่า
ไปเจอครอบครัวเขาเพื่อนเขาอีกอะไรแบบคือเราเหมือนแบบเยอะมากค่ะกว่าจะผ่านได้
ค่ะ มันเยอะ
แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงสมมติว่าเรารักผู้ชายคนนี้มากแต่ว่าคนรอบข้างเขาเจอเราก็หัวเราะแบบไม่ค่อยชอบเราอย่างเงี้ยเราจะแก้ปัญหายังไง
ก็ ทำใจค่ะคือเราก็ไม่ได้แคร์คือเราก็สวยเลือกได้อะค่ะ
โอ้ กล้าจังเลย
อบค่ะชอบแบบนี้ต้องสวยเลือกได้อะอย่างน้องอาร์มเรามีสเปคไหม
น้องอาร์มผ่านด่านอะไรบ้างไหม
สำหรับอาร์มคือคนที่มองและใช่
อ่าฮะ
อันดับแรกนะคะ เสร็จแล้ว
ค่ะ
คุยกันก็แน่นอนเขาต้องรับที่เราเป็นสาวประเภทสองได้
อืม
ก็คือนอกจากสาวประเภทสองเนี่ยจะผ่านจากด่านครอบครัวตัวเอง
อืม
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
การเอาชนะตัวเองแล้วเนี่ยก็ต้องเอาชนะใจพ่อแม่เพื่อนของแฟนด้วย
ค่ะ
จริงๆแล้วอาร์มคิดว่าอาร์มทำได้อะแล้วทุกวันนี้อาร์มก็ทำได้ด้วย
ทำได้แล้ว
โอ๊ยทำได้แล้วค่ะ
เออทำได้แล้วชนะเลิศ
ชนะเลิศ
ที่เขาบอกกันว่าเกิดเป็นกระเทยไทยเอ่อถูกรถชนต้องไม่ตายนี่จริงไหมต้องอดทนอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกสิบล้อชนต้องไม่ตายเราต้องสู้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริง จริงค่ะ เออจริงๆแล้วทุกคนต้องมีความอดทนเนาะ
แต่ที่ฟังจากทุกคนมากิฟสัมผัสได้อย่างนะว่าทั้งสามคนเนี่ยมีครอบครัวที่สนับสนุน
อืม
ค่ะ
กว่าจะมีวันนี้ได้ทุกคนครอบครัวให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีส่งเสริม
อืม
เริ่มตั้งแต่น้องเนยก่อนดีกว่าพูดถึงครอบครัวหน่อยกว่าจะมีวันนี้ได้เบื้องหลังนั้นสำคัญอย่างไร
ค่ะก็คือครอบครัวเนยอ่ะอาจจะไม่ได้แบบว่าดีเลิศแต่แบบว่าแบบว่าทุกๆคนนะให้ความสนับสนุนในตัวเรามาโดยตลอดเพราะว่าน้องเนยก็ขาดคุณพ่อแล้วก็ก็ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ด้วยก็ไปอยู่กับคุณย่าอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราเหมือนแบบว่าเราไม่ได้ขาดอะไรในชีวิตอะค่ะก็คือ
อืม เข้าใจเนาะ อืม อ๋อ อืม
ท่านน่ะช่วยเหลือเรามาโดยตลอดก็คือแบบว่าท่านดูแลเราเหมือนแบบว่าคุณพ่อทั้งคุณแม่ด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะน้องอาร์มนะคะ
สำหรับอาร์มนี่อาร์มบอกเลยว่าอาร์มเกิดในครอบครัวที่ตอนเด็กๆยากจนใช่ซึ่งการดำรงชีวิตในครอบครัวเนี่ยแม่ก็ทุกๆอย่างมันเป็นสิ่งสอนในชีวิตเราหมดเลยว่า
อ่า
โตขึ้นมาเราต้องดำเนินชีวิตยังไงอาร์มว่าดีนะคะดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
คนรวยสำหรับอาร์มนะอาร์มต้องอยู่บนโลกนี้ให้ได้ยังไงการทำมาหากินเป็นยังไงการดำรงชีวิตเป็น
อืม
ค่ะ
ยังไงก็เลยอีกอย่างคือแม่ให้การตอบรับแล้วก็การสนับสนุนการเป็นสาวประเภทสองที่ดีสำหรับอาร์มด้วยก็ดีใจ
อื
อืม
มาก
ม
ค่ะแล้วน้องมิกล่ะคะ
ค่ะสำหรับมิกนะคะคือครอบครัวของมิกก็จะอยู่ต่างจังหวัดมิกก็จะอยู่กรุงเทพกับแม่นะคะสองคนคือพ่อน้องมิกก็เสียแล้วแล้วก็คุณแม่คือทุกสิ่งทุกอย่างของมิกค่ะคือเป็นแบบอย่างของมิกเลยมิกไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงเพราะอยู่กับแม่นะคะคือมิกเป็นผู้หญิงเพราะว่าอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันคือเราก็หาคำตอบไม่ได้แต่ว่าคุณแม่คือตัวอย่างที่ดีที่จะทำให้มิกเป็นผู้หญิงที่ดีในสังคมค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมเนี่ยนะคะ
อันนั้นคือชีวิตนะคะที่เราเห็นในแง่ที่ดีๆเพราะว่ามีกำลังใจจากทางบ้านแต่ว่าพี่เชื่อนะคะว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบทุกซอกทุกมุมหรือทุกถนนที่เราเดินไปแน่นอนอย่างน้องมิกล่ะคะเคยเจอไหมคำพูดหรือว่าการกระทำที่รู้สึกเราไม่ดีเราไม่ชอบหรือว่าเป็นการดูถูกเราด้วยมีมั้งไหมคะ
อืม
ก็มีค่ะมีมีตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงทุกวันนี้อะค่ะก็แบบสวยยังไงก็ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นคำที่ฝังใจแล้วนะคะแบบว่าอีตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ดคือมันได้ยินแล้วมันรู้สึกที่แบบว่าอยากจะเดินเข้าไปแบบทำอะไรเขาสักหนึ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า เบิร์ดเลยไหม
ใช่คือแบบทำไมอ่ะเราไปทำอะไรให้เขาเกลียดให้เขาโกรธถึงต้องมาแบบประณามแล้วว่าอีตุ๊ดคำก็อีตุ๊ดสองคำก็อีตุ๊ด
อ่า แล้วเราทำยังไงเราเราเราไปตอบเราไปอธิบายให้ฟังหรือเรา
เด็ก ไม่ไม่ค่ะคือเด็กๆเราก็นิสัยเด็กๆคือเราก็บูเลย
มาคิดกลับมาคิดเอง ทำอะไรคะกระโดดกัดหู
แต่ว่าพอ ใช่ก็แบบว่าต่อยตีกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือพอเราโตมาแล้วก็แบบปล่อยวางคือพูดไปอยากพูดพูดไปไม่เครียด
อืม ค่ะ เออ
ชิน
แต่วัน
เออ
แล้ว
นี้เขาพิสูจน์แต่ละคนพิสูจน์ออกมาจากสิ่ง
อยู่ที่ใจเรา
ที่เขาฝ่าฝ่าอุปสรรคเหล่านี้มามากกว่าค่ะคือเหมือนที่พี่นันบอกอะไม่มีใครโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยต้องอดทนต้องสู้ต้องมีกำลังใจ
อืมอืมค่ะ ค่ะ อืมอืม
อย่างน้อยสามคนนี้ก็มีกำลังใจที่ดีจากครอบครัวเนาะเป็นแรงผลักดันสนับสนุนสำคัญ ให้เขาทั้งสามคนนะคะ มีวันนี้ได้ค่ะ ต้องขอบคุณทั้งสามคนมากค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของ Miss Tiffany Universe สองพันสิบสี่ นะคะ บอกแล้วค่ะ พวกเธอทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ แล้วก็ความคิดของเธอเนี่ย ชีวิตพวกเธอไม่ได้โรยกลีบกุหลาบมา แต่วันนี้ค่ะ จากทัศนคติที่ดีในชีวิต แล้วก็ความอดทน ความตั้งใจ ความมุ่งมั่นต่างๆนะคะทำให้เธอประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาพบกับ Nation Midnight กันต่อค่ะ